เป็นนกอย่างเงี้ยนกสวยงามกระโดดไปกระโดดมาครับ
ค่ะ
เวลาถ้าเกิดตัวเขาโดนแดดเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงสะท้อนแสงเลยนะ
อ่ะใช่สีเขา
ครับสวยมากถ้าโดนแดดสวยมาก
ดูไกลๆเหมือนจะดำๆนะ
ใช่ครับ
แต่พอใกล้ๆเขาจะออกเหมือนแบบม่วงๆหรือฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทานผลไม้เลี้ยงง่ายครับผม
แต่ถ้าเราฝึกเขาตั้งแต่เล็กก็คือเขาพูดได้
พูดได้เชื่องครับผมตัวนี้หายากมากนะบ้านเรา
ค่ะค่ะ ค่ะ
แทบจะไม่มีเลย ครับผมเพิ่งมีนำเข้ามาประมาณปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับตัวนี้ในยุโรปแพงมากเอาง่ายๆคือตัวไหนที่ต่างชาติใช้ราคาขึ้นทุกตัวครับตอนนี้นะ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะพอทราบไหมตอนนี้
ก็จะเป็นมีครับพอมีแต่ว่าที่ไม่ค่อยเห็นเพราะไข่ขายเป็นไข่หมดครับ
ค่ะ อ๋อส่งไข่ไปต่างประเทศ
ใช่ ไข่ตอนนี้ซื้ออยู่ใบละ 5,000
โอ้ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านนุนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นนกโทโรโคครับผมนำเข้าจากทางแอฟริกาครับผม
ค่ะนำเข้ามา
Violet ใช่ครับ Violet Turaco Turaco เขาจะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
ครับผม
นกอายุเท่าไหร่คะเนี่ยนี้
ประมาณ2ปีครับพวกนี้เพาะในบ้านเราได้แล้วนะถ้าเกิดเลี้ยงจากลูกนกเชื่องมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
เชื่องมากครับ
แต่อันนี้เชื่องไหมอ่ะ
อันนี้เป็นนกไม่เชื่องเพราะมันเป็นนกป่านำเข้าจากเมืองนอก เอาไว้สำหรับไปเพาะพันธุ์หรือไปโชว์สวยๆอย่างเงี้ยครับตามรีสอร์ทตามอะไรเขาชอบเอาไปโชว์กัน
ค่ะ แต่ไม่ผิดกฎหมายอะไรใช่ไหมคะอ๋อถูกกฎหมาย
ไม่ผิดครับผมถูกกฎหมายครับในร้านผมถูกกฎหมายทุกตัว
ราคาเขาเป็นไงคะนี้
คู่หนึ่ง 16,000ครับ
คู่ละ16,000นะคะ
ครับผม
อันนี้เราดูได้ไหมคะว่าตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้เขาตรวจเพศมาจากเมืองนอกแล้ว
อ๋อเขาตรวจมาแล้ว
ครับตัวผู้เขาจะใส่ห่วงไว้ตัวเมียไม่ได้ใส่ห่วงขา
อ๋อตัวผู้จะใส่ห่วงที่ขานะคะถ้าตัวเมียจะไม่ได้ใส่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะนิสัยเขาเป็นนกยังไงคะเนี่ย
เป็นนก ไม่ร้องดังน่ารำคาญคือเป็นนกอย่างเงี้ยนกสวยงามกระโดดไปกระโดดมาครับ
ค่ะ
เวลาถ้าเกิดตัวเขาโดนแดดเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงสะท้อนแสงเลยนะ
อ่ะใช่สีเขา
ครับสวยมากถ้าโดนแดดสวยมาก
ดูไกลๆเหมือนจะดำๆนะ
ใช่ครับ
แต่พอใกล้ๆเขาจะออกเหมือนแบบม่วงๆหรือฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทานผลไม้เลี้ยงง่ายครับ
อ๋อทานผลไม้
ครับผม
ค่ะ
ครับสามารถปล่อยเลี้ยงทางอิสระได้เลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว อิสระมันผมว่ามันไม่น่าจะได้นะ
อ๋อค่ะอันนี้เพิ่งนำเข้ามาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่น่าจะได้ครับผม เพิ่งนำเข้าครับ
เพราะว่าไม่ค่อยเห็นที่อื่นเลยใช่ไหมคะตอนนี้มีมากไหมในไทยอ่ะ
มันก็เค ยมีนำเข้ามาแต่ว่าไม่ได้นำเข้ามานานแล้ว
จ้ะ ค่ะค่ะ
ครับ
มีเยอะมากเลยนะคะเนี่ยข้างบนก็มีนะคะเนี่ย
<laughs> ครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะการตอบรับดีไหมคะ
ดีครับตัวนี้คนนิยมคนนิยมใช่ใช่
ดีใช่ไหมคะ คนนิยมใช่ไหมคะนี้ ค่ะ เขาฝึกบินหรือว่าอะไรได้ไหมอย่างนี้
ส่วนมากเป็นที่เห็นน่าจะมาฝึกเลี้ยงแบบเชื่องเชื่องน่ารักมากกว่า
อ๋อ ฝึกเลี้ยงแบบเชื่องเชื่อง
ครับผมเรื่องฝึกบินผมว่าไม่น่าจะได้นะแต่คือไม่แน่นะแต่แค่ผมว่าไม่น่าจะได้แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะแล้วพูดอะไรได้บ้างไหม
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลี้ยงเหมือนว่าสวยงาม
พูดไม่ได้ครับผม เป็นนกสวยงาม
ค่ะอายุเท่าไหร่อะคะเขาถึงจะเริ่มออกไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
2 ปีขึ้นไปครับ
2 ปีใช่ไหมคะอันนี้นกกี่ปีแล้วนะ
ประมาณ2ปี
อ๋อนี้ก็คือ
ครับมีบางตัวก็อาจจะปีกว่าบางตัวอาจจะ3ปีเพราะว่านกมันคละเคล้ากันมา
ค่ะ
อันนี้คือตัวสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับโตเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม ครับตัวนี้เป็นโนรี yellow stick นะครับ
ค่ะ
ครับผมนำเข้าจากทางอินโดนีเซีย
อันนี้ก็นำเข้า
ครับผม
มีเพาะในไทยไหมคะ
เพาะในไทยได้เยอะแล้วครับเพาะในไทยได้เยอะแล้วแต่ว่าจำนวนนกมีไม่เยอะแค่นั้นเอง
อ๋อแต่คู่นี้ก็คือนำเข้า
ก็เลยไม่ค่อยเห็น ครับผม
เป็นตัวผู้ตัวเมียไหมคะหรือว่าอ๋อเป็นคู่อย่างนี้ก็ขายเป็นคู่ใช่ไหมคะ
ตัวผู้ตัวเมียครับ ใช่ ขายเป็นคู่ครับ
คู่ละเท่าไหร่คะคู่นี้
คู่หนึ่ง 18,000ครับ
คู่ละ18,000นะคะ
สีสันสวยงามจริงๆเลย
พูดได้นะครับถ้าเลี้ยงอย่างลูกนกพูดได้นะ
อ๋อแล้วนี้เริ่มพูดไหมคะหรือว่าไม่
ไอ้พวกนี้เป็นนกโตเอาไว้เพาะพันธุ์แล้วใช่ครับส่วนมากที่ร้านจะเน้นขายเป็นนกเอาไว้ไปเพาะพันธุ์
น้องโตแล้วอ๋อค่ะ ค่ะค่ะแต่ถ้าเราฝึกเขาตั้งแต่เล็กก็คือเขาพูดได้
ครับผม พูดได้เชื่องครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นโนรีดาเวนโบดครับ
ค่ะอันนี้ก็สีสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย
ที่ ครับก็จะเป็นตระกูลโนรีเหมือนกันพูดได้เหมือนกันถ้าเลี้ยงจากลูกนกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คู่เมีย
ผู้เมียครับ พร้อมใบตรวจเพศเรียบร้อย
ขาย อ๋อทุกคู่ก็คือจะมีใบตรวจเพศให้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะคู่ละเท่าไหร่คะนี้
คู่หนึ่ง18,000เหมือนกันครับ
ค่ะ
คู่ละ18,000
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยนะคะค่ะอันนี้ก็จะกินผลไม้
ผลไม้เป็นหลักเลยโนรีผลไม้เป็นหลัก
ค่ะตอนนี้บ้านเรากำลังมีมะม่วงนะคะเนี่ย
ดีเลยครับของชอบแล้วก็จะมีคู่นี้เหมือนกัน มีอยู่ 2-3 คู่แหละครับที่ร้าน
ค่ะอันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะก็ราคาเดียวกัน
ครับ ราคาเดียวกันครับราคาเดียวกัน
ค่ะอันนี้ก็มีหลายคู่ให้เลือกนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับ พอมี ตัวนี้เป็น Meyer parrot ครับ เป็นตระกูล parrot ตัวนี้หายากมากนะบ้านเรา
เมเยอร์แพรลอต ค่ะ ค่ะ
แทบจะไม่มีเลย ครับผมเพิ่งมีนำเข้ามาประมาณปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับตัวนี้ในยุโรปแพงมาก
ค่ะอันนี้ก็นำเข้า
นำเข้าครับ
เพราะจากไทยได้ไหมตัวนี้
ในบ้านเรายังไม่มีใครเพาะได้เพราะว่าเพิ่งจะมีนกเข้ามา
ยังไม่มี
เพิ่งจะมีนกเข้ามาครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้เมียไหมคะเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมียครับผมอันนี้อายุพร้อมเพาะพันธุ์เลย
ค่ะ วิดูเขามองเลยค่ะ <laughs> เชื่องไหมเนี่ยเหมือนเขามองแบบว่าไม่ตื่นอ่ะเขาเชื่องไหมคะเนี่ย
<laughs> สวยมากสวยมาก ไม่ตื่นแต่ว่าไม่เชื่องคือคำว่าเชื่องของผมคือต้องจับเล่นได้อันนี้คือไม่เชื่องนะครับ
อ๋อ อ่าค่ะ ค่ะอันนี้มองอะค่ะแล้วไม่หลบนะคะเนี่ย
จับเล่นไม่ได้
<laughs> คู่ละเท่าไหร่คะนี้
คู่หนึ่ง45,000ครับ
คู่ละ45,000นะคะค่ะ
นี่อายุประมาณ 3 ปีขึ้นไปแล้วครับ
อ๋อ3 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ
ใช่ อันนี้เป็น sun pied ครับ sun หางเหลือง
ค่ะ สันหางเหลือง
ปากขาวหางเหลืองโตมาเนี่ยจะเหลืองทั้งตัวเลยทั้งปีกเหลืองหางเหลืองหมดเลยครับจะเหลืองทั้งตัวเล็กๆเขาจะปากขาวแต่พอโตมาเนี่ยปากเขาจะเริ่มดำขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ดำใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวเขาจะเหลืองขึ้น
อันนี้นกอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุประมาณ4 เดือนครับ 4-5 เดือนประมาณนี้
ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ
ครับพวกนี้เชื่องจับได้ทุกตัว
ค่ะ
ครับ
ราคาตัวละเท่าไหร่คะตอนนี้
ตัวหนึ่ง10,000ครับผม
ตัวละ10,000นะคะ
ครับ
ตัวนี้คะ
ถ้าเกิดโตกว่านี้ก็จะแพงขึ้นอีก
เป็น sun conure พิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะสีสวยนะคะเนี่ย
โตมาเหลืองทั้งตัวพวกเนี้ยเหลืองหมดเลยหางเหลืองปีกเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็น crimson conure ครับ
ค่ะ
นกอายุประมาณ2 ปี
ค่ะ
ครับอายุเพาะพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะคะเนี่ย
แต่ อันนี้หมดแล้วนะครับส่งออเดอร์เมืองนอกหมดเลย
ค่ะ อ๋อออเดอร์นอกเยอะเหรอคะตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ออเดอร์ crimson เยอะมาก
ค่ะ
ครับผม
ท้องแดงเลยครับ
แล้วราคาล่ะคะเป็นไงคะค่ะ
ตอนนี้คู่หนึ่ง6,000ครับ
คู่หนึ่ง6,000
ใช่ถ้าเกิดเป็นช่วงก่อนจะถูกกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้พอออเดอร์ต่างชาติเข้าราคานกมันก็ขยับขึ้นครับ
ใช่ไหมมันก็ขยับขึ้นแล้วนะคะตอนนี้นกทุกเกือบสายพันธุ์ไหมช่วงนี้เริ่มจะขยับขึ้นไหมคะ
ใช่ ค่อนข้าง
ค่อนข้างไหม
ผมตีให้ประมาณสัก 30-40% แล้วกัน
ใช่ไหมเริ่มที่จะขยับขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ค่ะแล้วก็ยิ่งถ้ามีออเดอร์ต่างประเทศมาอีกใช่ไหมคะ
ครับผมเริ่มขยับขึ้น คือ ใช่เอาง่ายๆคือตัวไหนที่ต่างชาติใช้ราคาขึ้นทุกตัวครับตอนนี้นะ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะพอทราบไหมตอนนี้
ก็จะเป็นตระกูลนกใหญ่เลยกระตั้วมาคอ
อ่า
Eclectus
ค่ะ
African Grey แล้วก็ถ้าเป็นนกเล็กก็จะมี
อ๋อ
crimson นี่แหละครับ
ค่ะ
crimson กับพวก blue ครับราคาจะขยับขึ้นนิดหน่อย
อ๋อ ค่ะที่ต่างชาติเขานิยมแล้วก็สั่งมาออเดอร์เยอะใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับใช่ออเดอร์เยอะมากครับเยอะมาก
ค่ะ
กัน
ค่ะถัดมา
เหมือนกันครับเป็น crimson หมด
ค่ะ
โอ้ดูสิครับ
เลย
เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะนี้
เยอะแยะ
ก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับแต่มันพวกนี้คือรอส่งลูกค้าหมดแล้ว
ค่ะ อ๋อคือหมายถึงว่านี้ถูกจองหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ไปต่างประเทศ โหเยอะมากเลยอะค่ะอันนี้พร้อมจะส่งเท่าไหร่คะนะกี่ตัวคะประมาณสัก
จริงๆออเดอร์มีอยู่300ตัว
โห300 ตัว
ใช่แต่ว่าผมส่งไปบ้างแล้วแล้วก็มีบางส่วนที่ยังไม่ครบนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องหาเพิ่มส่ง
ค่ะโหงี้ก็จะทำให้นกบ้านเราราคาดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้นพอหลังจากโควิดมาตลาดเริ่มเปิดต่างชาติเริ่มเข้ามาซื้อของเนี่ยนกเนี่ยจะราคาจะเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆเริ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยนะว่าเป็นชนิดไหนที่เขาต้องการ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะต้องดูด้วย
ถ้าเกิดเป็นชนิดที่เขาไม่ได้ต้องการก็ราคาก็ยังเหมือนเดิมครับทรงๆครับพวกนี้เป็น
ค่ะ
Lory blackcap ครับ
ค่ะ
เป็นลูกนกกำลังหัดกินเองครับพวกนี้เชื่องจับเลี้ยงได้เอาไปสอนพูดได้เลย
อ่า ค่ะตอนนี้ก็เชื่องใช่ไหมคะเนี่ย
เชื่องครับเชื่อง
ค่ะอุ๊ย
ไม่กัดก็ขอกินเล่นครับ
ค่ะ ดูดิค่ะ อ๋อตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวหนึ่ง8,500ครับ
ตัวละ 8,500 อันนี้ก็ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
พวกนี้ยังไม่ได้ตรวจเพศครับ
ค่ะถ้าตรวจเพศต้องบวกไปอีกเท่าไหร่คะ
ค่าตรวจอยู่ประมาณ300 ราวๆนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือประมาณสัก300นะคะถ้าตรวจเพศนะคะ
ถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ตรวจให้เราก็ตรวจให้
ค่ะอันนี้โตมาจากลูกป้อนเหรอคะถึงเชื่อง
โตจากลูกป้อนทุกตัว
อ๋อค่ะเขาเชื่องนะคะเนี่ย <laughs> กินผลไม้นะคะตอนนี้ก็กินกล้วยกับกินมะม่วงกันนะคะ
อันนี้เป็น blue and gold macaw ครับผม
ค่ะ
เป็นลูกนกอายุประมาณ60วัน
โอ้60 วันค่ะ
ครับผม ใช่ราคาก็อยู่ประมาณ 40,000 บวกลบแล้วแต่อายุและขนาดของเขา
ค่ะ
ประมาณนี้
โอ้กำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ย
ครับ กำลังน่ารักเลย
<laughs> ค่ะ
อีออนนะครับ
<laughs> ขี้อ้อนนะคะนี้ค่ะ
ใช่ตัวนี้ตัวผู้
ค่ะ
ถ้าข้างล่างจะเป็นตัวเมีย อันนี้ตรวจเพศแล้ว
นี่ค่ะ ค่ะอันนี้เขาก็ตรวจเพศแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเมีย
ข้างล่างเป็นตัวเมียครับ
ค่ะข้างล่างเป็นตัวเมียนะคะ ค่ะเป็นไงคะออเดอร์มีไหมคะ
ตอนนี้ออเดอร์ดีครับมาคอตระกูลนกใหญ่ไปอยู่แล้วครับ
ต่อออเดอร์ดีใช่ไหมคะมาคอ ค่ะค่ะ
ราคาขยับขึ้นแน่นอนแล้วก็
ค่ะ
พวกกระตั้วเนี่ยขึ้นแน่นอนเพราะว่าต่างชาติใช้เยอะมาก
ค่ะ
เป็นกระตั้วดำครับผมราคาเชื่อง
ค่ะ เชื่องไหมคะ
จับได้น่ารักมาก
อ๋อเชื่องจับได้นะคะ
เอานิ้วแหย่ปากได้เลยไม่กัด
<laughs> อายุเท่าไหร่นะคะนี่
อายุประมาณปีหนึ่งครับ
1 ปีนะคะตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะคะเชื่องโตจากลูกป้อนเหรอคะ
ตัวนี้โตจากลูกป้อนใช่ครับ
โอ้ดูสิคะเชื่องนะคะเนี่ย <laughs> มองนะคะเนี่ย
เชื่องมาก
โอ้ตัวนี้ราคาสักเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้120,000ครับ
120,000 นะคะค่ะ
120,000
หายากไหมคะสีดำเนี้ยค่ะ
หายากคือหานกเชื่องยาก
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นนกโตมาแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อง
ค่ะ แต่ตัวนี้เชื่องนะคะ
ตัวนี้เชื่องครับเชื่องตัวนี้
ค่ะ
มีลูกค้าจองไปแล้ว
อ๋อมีลูกค้าจองแล้วเหมือนกันรอส่งนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ไปไหนคะเนี่ยในไทยหรือว่า
ในไทยครับในไทย
อ๋อในไทยนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปหาเจ้าของแล้วนะคะ
ครับอันนี้เป็นกระตั้วไททันนะครับ
ค่ะ
อายุประมาณ5ปีถึง6ปีครับ
ค่ะ
ตอนนี้อายุพร้อมเพาะพันธุ์แล้ว
อันนี้เขาคู่กันไหมคะเนี่ย
เป็นคู่ครับผม
อ๋อมีข้างหลังอีกหนึ่งตัว
ถ้าตัวเมียจะตาแดงจัดเลย
ค่ะ
ครับเอาไว้ไปเพาะพันธุ์ได้แล้วกระตั้วเนี่ยถ้าจะดูว่าเพาะพันธุ์ได้คือตัวเมียตาต้องแดงจัดแล้ว
ค่ะ
ครับถ้าตายังเป็นสีน้ำตาลอยู่ก็คือยังเพาะไม่ได้นะ
<laughs> หลบไปอยู่ข้างในแล้วค่ะ
เพราะว่าแล้วตัวผู้จะตาดำ
ค่ะค่ะดูสิคะนี่ <laughs> ราคาคู่ละเท่าไหร่คะนี้
คู่หนึ่ง55,000ครับ
คู่ละ55,000
ใช่ครับ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้าง
นิดหน่อยที่ร้านผมเปิดราคาไม่แพงแต่ว่าเรื่องราคาอาจจะลดได้ไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะ
มีครับส่งได้ทั่วประเทศครับผม
ส่งได้ทั่วประเทศ
ถ้าส่งแล้วแต่ที่แล้วแต่จังหวัด
อ่ะ ค่ะ
ครับส่วนมากค่าส่งจะแพงทางโซนภาคใต้ถ้าเกิดภาคกลางภาคอีสานไม่ค่อยแพงครับ
และ ค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามราคาแล้วก็ค่าขนส่งได้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะนี้
088ครับ 099 9255ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะ
ครับร้านนู้นนะครับ
ค่ะแล้วมีเพจหรือว่า Facebook ให้ลูกค้าไว้ติดตามไหมคะ
เฟซบุ๊กเป็นอุดมโชค108ครับ
อุดมโชค108 นะคะ
ครับผม เฟซบุ๊กผมเอง
ค่ะ ค่ะแล้วร้านนะคะตั้งอยู่ตรง
หลังห้างมิก
หลังห้างมิกนะคะก็จะอยู่ในซอยสุดซอยใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ครับผมถ้ามา ใช่ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยมาแล้วโทรหาก็ได้ครับเดี๋ยวเดินออกไปรับได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็น red belly macaw ครับผม
ค่ะ
เป็นมาคอไซส์กลางนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเพศเมีย อายุประมาณ 5-6 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับเอาไว้เป็นเพาะพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ ราคาเปิดที่เท่าไหร่คะนี้
20,000 บาทครับ
20,000นะคะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้มีแต่นกใหญ่นะคะนกโต
ใช่ครับผมลูกนกที่ร้านวันนี้ไม่ค่อยมีเลย
ค่ะ ใช่วันนี้ไม่ค่อยมีลูกนกเลยนะคะนี้ค่ะ
ครับ คู่นี้เป็น fig parrot
ค่ะ
เป็นตระกูลแครอทสวยมากนะครับ แต่ชอบกินผลไม้ กินผลไม้กินเม็ดสีกินทานตะวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นคู่ตัวผู้ตัวเมียเอาไปเพาะพันธุ์ได้เลย
เขา อ๋อ เป็นคู่กันนะคะ
ครับผม
อายุประมาณสักเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุประมาณ3 ปีครับ
อ๋อ3 ปีแล้วนะคะ
ใช่
คู่ละเท่าไหร่คะคู่นี้
คู่หนึ่ง 30,000ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นนกในไทยไหมคะ
เป็นนกนำเข้าครับ
อ๋อนำเข้านะคะ
นกทาง อินโดนีเซียครับ
ค่ะ ส่วนมากจะนำเข้าเลยนะคะ เนี่ยร้าน
ก็ มีทั้งนำเข้าทั้งนกในเพาะบ้านเราแหละครับ มันแล้วแต่จังหวะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วต่างกันไหมคะ ถ้านกนำเข้ากับนกบ้านเราราคาเขาจะต่างกันไหมคะ
ราคาจริงๆไม่ค่อยต่างกันนะ คือผมจะบอกว่ามันอยู่ที่จุดประสงค์เอาไปเลี้ยงมากกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมคนของคนที่จะเลือกซื้อนกอะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากได้นกที่เอาไปเพาะพันธุ์เนี่ย ถ้าเราซื้อจากลูกนกที่เกิดบ้านเราแล้วอายุมันยังน้อยเนี่ยก็ต้องเลี้ยงนานครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อนกนอกที่อายุพร้อมทำแล้วเนี่ย
อ่า อ๋อ อ่า
มันก็จะ
ราคา
ไม่เชื่องไม่เชื่องแต่ว่าการที่เราไปเพาะพันธุ์มันจะได้เร็วกว่า
มันได้เร็วกว่า ค่ะ ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของตรงนี้
ใช่ใช่ครับใช่อยู่ที่จุดประสงค์ของลูกค้าว่าอยากจะได้ไปทำอะไรตัวนี้เป็นจาดีนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเป็นจาดีนนกอายุประมาณ 3-4 ปีแล้วครับเอาไปเพาะพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับผมเป็นคู่ครับคู่หนึ่ง18,000ครับ
อ๋อ เป็นคู่เหรอคะ
เป็นคู่ครับอีกตัวหนึงเขาลงหลบลงอยู่ข้างล่าง
อ๋อ มองไม่เห็น <laughs> อ๋อเป็นคู่
กลัวคนกลัวคน ใช่ครับ
อันนี้คู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
คู่หนึ่ง18,000ครับผม
คู่ละ18,000นะคะเนี่ย <laughs> อ๋อ เขามีเป็นคู่นะคะเนี่ย ไม่ค่อยมีใช่ไหมบ้านเรา
มีครับพอมีแต่ว่าที่ไม่ค่อยเห็นเพราะไข่ขายเป็นไข่หมดครับ
ค่ะ อ๋อ ส่งไข่ไปต่างประเทศ
ใช่ ไข่ตอนนี้ซื้ออยู่ใบละ5,000
โอ้
ครับผม
ใบไข่นะคะ ใบละ5,000
ครับอันนี้เป็นนกแก้วอิเล็กตัสนะครับ
ค่ะ
อายุประมาณ4 ปีแล้วพร้อมเพาะพันธุ์เลยครับคู่นี้สวยมากโครงสร้างใหญ่
ค่ะ ค่ะ เป็นผู้เมียเลยนะคะนี้ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียครับผม เข้าคู่กันดีด้วย
ค่ะ ราคาคู่ละเท่าไหร่คะเนี่ยนี้
คู่หนึ่ง35,000ครับ
คู่ละ35,000นะคะแยกขายไหมคะ
ครับผม
หรือว่าขายเป็นคู่เลย
ไม่แยก
อ๋อ ค่ะ เขามาเป็นคู่แล้วนะคะอันนี้ต้องรับเป็นคู่เลยนะคะ <laughs> น้องนิ่งมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เชื่องไหมคะเนี่ย
ไม่เชื่องครับ
อ๋อ ค่ะ มองอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
แต่เขาไม่กลัวคนแล้วไงนกเขาอยู่นานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นกระตั้วมอลคัมนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เชื่องมากน่ารักมาก
ค่ะ
เป็นตัวเมียตัวนี้
โอ้เชื่องนะคะเนี่ยดูท่าเลยค่ะเนี่ย
ครับ ชอบให้เกาหัวให้ อายุประมาณ 1 ปีแล้ว
<laughs> 1 ปีนะคะอันนี้
ครับเอาไปสอนพูดได้เลย
ค่ะ อันนี้เริ่มพูดได้บ้างไหม
เริ่มพูดได้บ้างแล้วครับ
ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ยินอ่ะ
คีออนคีออนเอาไงลูกเอาไง
อ๋อ <laughs> ใช่
สีเขาเหมือนปลาแซลมอน
สีสวยค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่ง65,000ครับ
ตัวละ65,000นะคะอันนี้ค่ะ
อันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดใครไม่มีเวลาป้อนอยากได้นกเชื่องไปเลี้ยงก็
ค่ะ
แบบนี้เลยสำเร็จรูปแล้ว
ไซส์นี้ยังได้นะคะ ยังเชื่องอยู่นะคะเชื่อง
เชื่องครับเชื่องเชื่อง
ค่ะ ดูสิคะเนี่ย ชอบให้เกาเหรอคะ
ชอบให้เกาหัวให้
ก็ชอบให้เกาหัว นิ่งมากเลยอะลูก <laughs> ค่ะ
น่ารัก
น่ารัก คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านนุกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย